ต่อมาจะเป็นในส่วนของเพชร shard ใหม่นะครับผม นั่นก็คือนี่เลยครับผม เพชร Giant Bean ยังไงล่ะ <laughs> เป็นเพชร shard ที่มาในอัปเดตนี้นะผมอ่าเรามาดูกันว่าเจ้าเพชร shard ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะมาอันดับแรกเราก็ต้องหาสัตว์เลี้ยงของเราก่อนนะผมจะให้ตัวไหนดีนะเอ่อให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะผมเจ้าดีโลของพี่อ่าตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะผมถ้าใส่ตัวนี้มันตัวใหญ่เพิ่มหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูนะครับผมมาสาม สอง หนึ่งปึ้งวิ เชี่ยใหญ่จริงว่ะ เฮ้ยใหญ่ใหญ่บึ้ม <laughs> ตัวเขียวด้วยนะผมแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยแล้วมาดูเอฟเฟกต์ของมันว่ามันสามารถทำอะไรได้นะผมสำหรับเจ้า Giant Bean นะอ่าเขาบอกว่าจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยหิวเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อต้นถั่วในสวนของเราเหรอแสดงว่าถ้าเราปลูกต้นถั่วเยอะๆเนี่ยมันก็จะบวก อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ